โอ้ อิหยังนะครับ ปลาบ่นั่น <laughs> โอ้ หมานหมานหมาน ขึ้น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 ยายหมวยขึ้น มันหนาวบ่ฮู้บ่เดี๋ยวนี้ เว้ย สูงกว่านี้ก็ว่านได้เนาะ ถูกดีบ่ โอ้ย ลมบ่เด้อ พี่น้อง ปลาครับ ปลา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 
คือคือแก้คือ
อืม โอ้ย มันหลุดบ่ ว่าหั้นคือหลายอยู่ โอ้ยครับ นี่พี่น้อง มีแต่ปลา ปลาหยังครับนี่ ปลาขาวสร้อยบ่ เบิ่งแหน่พ่อ เบิ่งแหน่ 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 อู้ย หล่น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  โอ้ย ตกตกตก เออ โอ้ นี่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 แหก็หมานตัวนี่ นี่ครับพี่น้อง มองซิ่ง เขาเอิ้นมองหยังพ่อ
มงซิ่ง
มองซิ่งนี่เนาะครับ อุ้ย ถูกดีคักพี่น้อง นี่ครับ มันมีจักชั้นครับในนี่
สองสั้น
จักเส้นครับ
สามก็ห้า
สามครับ
สามเส้น
สามเส้น ห้าเส้นอยู่ข้างนอก
สามเส้นครึ่งไหมครับ
ห้า มองห่างมันจะอยู่ข้างนอกเนาะ
ครับ
อืม นี่นะครับ
ป้ามาสองใส่ได้สองใส่
เออ มาเออ
นี่ละนี่นี่นี่
ใส่มาห้าเส้นก็ติดห้าเส้นว่าติ เข้าไปข้างในก็ถูกตัวน้อยอีก ภูมิปัญญาชาวบ้านอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs>
ขายค่ะขาย สดๆจากฟาร์ม
เออ สดๆครับ ดิ้นดองๆเลย อืม นี่นะครับ พี่น้องบ้านเรารู้จักหาอยากหากินนะครับ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ตลาดป้าเลยตลาดหม้อ
<laughs> อืม ได้มันคือเป็นโลพุ่นว่ะ
ได้อยู่
เออ รอบนี้มันเป็นโลพุ่นเดะ
ได้อยู่นี่โล
<chuckles> นี่ครับแหฝรั่งก็มีพี่น้อง <laughs> หมานคือกันครับนี่
ได้ฟังสูตรนี่ตัวใหญ่ๆนี่
นี่เห็นบ่ครับนี่แหบ่ผลงานแหบ่นี่
วาดบ่แตกวาดบ่แตกมันได้
<laughs>
อันวาดบ่แตกมันได้
ว่าบ่แตกติดว่าสูตร
วาดแตกได้ป้าหน่อย
<chuckles>
วาดแตกได้ป้าหน่อย
อ่านะครับ แหฝรั่งเพิ่นครับ
กันเนาะ เขาเขาอยู่ ออกซองใดครับนี่
ช่องไอ้บ่าววันครับ
บาวัดเหรอครับ
ช่องใหม่ช่องใหม่น้องใหม่
อ๋อเดี๋ยวผมสิไปติดตามไปครับ
ผู้ติดตามห้าหกพันคนนี่ <chuckles> บ่หลาย
อ่าต่อไปนี่เราสิไลฟ์ เดี๋ยวสิไปซับสไครต์
นี่นะครับ เอาเอาเทสเทส เทสให้ชมเบิ่งครับมันบ่แม่นน้ำต่ำเด้พี่น้อง โอ้สูง ระยะมันบ่แม่นสิ จักเมตรครับมันสิแปดเก้าเมตรบ่
ผมว่าเจ็ดเมตรนะครับ หกเจ็ดเมตรนี่แหละ บาวันนะครับ โอ้ย
เอาเอารอ รอเบิ่งแหครับแหฝรั่งครับ จะผักตบ โอ้ยกล้องก็ลงบ่ทัน เราดึงเราดึงขึ้นมานี่คือมันตุ้มลูกเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อืม มัน
เอา
บ่ต้องบ่ต้องรอรอถึงพื้น เอาติดติด
บ่บ่ต้องรอครับ
ติดพี่น้อง
ติดอยู่ครับ
มีเห็นนะ สองสามตัวอยู่ครับโอ้ยขนาดบ่แตกปานใดนี่
บ่แตกบ่แตก วานซีดลงนะ
<laughs> สิดลงไป
ซีดลงไป
ไอ้ ทรงบ่เป็นตาได้ครับพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะโอ้
โอ้เป็นตาได้ก็ได้
ใช่ล่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ได้ฮอด เต็มไปเลยได้ป่ะ
เล็กตะซอยครับ
ของแถมครับ
เออตัวนั้นบ่แม่นเป้าหมายนะครับเล็กตะซอยนั่น เอา
ของแถม
นี่สามสี่หางครับ
เออตามสั้นลงอ้าวปลานุ่นจับ
โอ้พี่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  โอ้ย
ป้ามอง
เอิ้ด
จังหวะปลามากพอดี
โอ้ ถูกดีเป็นตาหน่าย <laughs> แต่เช้ามานี่ถูกจั่งซี้บ่ครับ
โอ้ นี่ล่ะ
พึ่ง พึ่งเข้านี่บ่
กำลังมาได้น้ำเพิ่น
โอ้ ถูกดีขนาด จักเซนนี่พ่อ
สามเครื่องกับห้า
สามครึ่งกับห้า โอ้ หมานบ่ครับ ไสเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งแหน่เด้อครับ โอ้ นี่พี่น้อง บ่แม่นขายไปนำแล้วบ่พ่อ
ขายไปสี่โล
ขายไปเรื่อยเรื่อยแม่นบ่ครับโอ้ย
ครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ขายดอกบัดนี้เอาไปให้ลูก
พี่น้องเราก็ถือโอกาสครับช่วงนี้ฤดูน้ำหลาก หาอยากหากินเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันได้หลายก็ขายครับ
ครับ
นี่ครับ เพิ่นได้เปิดน้ำบ่นั่น เอาเบิ่งครับ มันหมานเบิ่ง นี่นี่นี่ช่องว่างนี่พอดีนี่ ปึ๊บ บ่ติ นี่บ่ โอ้ย ลงโพด อุ๊ย
ปลาหมู วานบ่ออกถือปลาหมู
เอา นี่
วานบ่ออกถือปลาหมูเสย
หมู ตัวบ่งามหนึ่งเฮ้ยตัวใหญ่อะเป็นปลาหมูครับพี่น้องนี่นี่นี่
แซ่บเลยครับแซ่บเลยนี่
วานบ่แตก
ปลาหมูแตกถือปลาหมู
ได้ปลาหมู
ทอดแซ่บเลย ใส่ใส่กำลังงามเลย
เออ นี่ครับ โอ้แหนี่มันดีจังซี่ตัวนี่ฮะ ปลาลงไปบ่มั่วเอง โอ้ตัวนี้ ฮะ